สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีเด้อจ้า
ค่ะต้น ไฟจ้า
มานี่ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอ๋อนี่นะ också สวัสดีค่ะนี่
ไปครับท่านผู้
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ชม
แม่วิน
ะ
också
สวัสดีครับ
นาเปื้อนเมื่อพากันไปเล่นอัน อัน
At the bacon.
เล่นโคนอันอยู่อยู่โรงอยู่โรงเรียน
At the bacon.
อ๋อ
No, candy.
อ๋อผู้นึงอยากกินเบคอนผู้นึงอยากกิน
Mama, you go this.
candy อ๋อเพิ่งเข้ามาบ้านเด้อจ้าเด้อ
Maybe bacon.
ห้าโมงสิบนาทีพี่น้อง
My man. No.
แม่ตายบ่ได้เอาคลิปลง เพราะว่าไปเรียนเบิดมื้อแล้วบ่มีเวลาจ้ะเอ่อแต่เดี๋ยวแม่ตายจะอัดแล้วแล้วแม่ตายจะเอามาลงให้เด้อจ้ะเด้อ
Man. Mm. Mm. Baby, I.
ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ที่เขามาติดตามแม่นวินลีนากับแม่ตายขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะหนูไปเรียนเบิดมื้อ
Mm. Oh. Mama. Get up there.
อ๋อมื้อวานกับมื้อนี้เอ่อจะเรียนเอ่อ จะเรียนหลาย แต่มื้ออื่นนี่จะเรียนบ่ค่อยหลายจ้ะ จะจะเรียนบ่ค่อยหลายชั่วโมงพรุ่งนี้ประมาณเจ็ดชั่วโมง แต่มื้อนี้แปดแปดชั่วโมง เอ่อแปดชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเกือบเก้าชั่วโมงอ่ะพี่น้องมื้อนี้นะมื้อนี้หนัก มื้อนี้กับมื้อวานนั่นหนัก เฮ้ย เดี๋ยวหนูเอาน้ำให้เด็กน้อยก่อนนะจ๊ะเด้อ
Mama, you
จ้าลูก
go this. Do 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 do
Only my is two.
do do
อ่ะ
Mama,
ลีนาวิ
Melvin bacon.
อ๋อ ลีนาวีสวาลีนาริตา
Melvin bacon.
Lina tita mama.
อ๋อลีนาริตาที่มาม่าลีนาเขาระบายสีมาให้แม่
Melvin candy.
Lina also.
อ๋อ tack så mycket อืมลีนาริตา
Mm. Mm.
โอ้ย
Mama,
จ้าลูก
there.
อะไรลูก
See, look at that.
What happened?
See?
อะไรซีเหรอ
Look. Mm.
Oh, Oreo.
Oh.
อ๋อ
Oreo.
Vänta lite. Vänta, vänta.
Vänta, vänta, vänta.
Vänta.
Then.
Yeah. Mama,
Varsågod, sitt Melvin.
mina chicken.
อ๋อ จะให้เด็กน้อยกิน
Mm.
ขนมค่อยแม่ใจจะทำกับข้าวให้ลูกจ้ะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเนาะ
Oreo.
Cannot me.
อ๋อ
Yum, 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 yum.
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณคร
ครัับ
ลีน่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ลีน่าโคสติแกมั
ขอบคุณคร บ
แม่วินขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไหนขอบคุณครับมาม่า
ขอบคุณครับมาม่า
อืมขอบคุณครับท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชม
Mama titta.
มามาทิตาโอ้ยแม่กินน้ำก่อนลูก
Oh. Mama come my back.
อ่ามามา come my back โอ้ย นั่งน้ำท่านผู้ชมก่อนจักหน่อย นั่งเศร้าเมื่อยก่อนพึ่งเขามาพอดีกันเลยนี่มาเอ่อสวัสดีท่านผู้ชมนะจ๊ะเนาะพึ่งเขามาเนี่ยปุ๊บพึ่งว่างกระเป๋า ทั้งลูกทั้งแม่ แล้วเขาใส่แอมชุดแอมเป็นชุดแอม เอียงกอบพี่น้องชุดตากฝนน่ะ กันฝนน่ะ มันเปื้อนมันมีแต่โคลนเดียวหลังจากคลิปนี้แล้วหนูก็ต้องไปล้างออกแอมทั้งรองเท้าบูทกับทั้งเอ่อโคลนติดน้ำเนาะจ้ะเนาะ
Nice.
กินน้ำก่อนพี่น้องพึ่งเขามาเด้อจ้ะ เมื่อคืนนี่หนู หนูนอน เกือบตีสองตีสามแบบพี่น้อง เพราะว่าจะเก็บของเก็บอันนั้นแล้ว แล้วก็ตื่นตีห้าครึ่งแล้วจ้ะ เพราะว่าเร่งทำการบ้านที่เหลือ มันบ่แม่นเฉพาะการบ้านซื่อๆการบ้านเพื่อจะส่งให้ให้ครูแล้วครูอยากได้ทั้งเป็นกระดาษและได้ทั้งเป็นอันเขียนในคอมพิวเตอร์นะพี่น้อง แล้วบ่แม่นแต่เขียนเพิ่นให้เราเขียนตาม ตามคำคำถามเพิ่นอีหยังจั่งซี้น่ะแล้วเราก็เข้าไปตอบจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ <coughs> แล้วก็อีกอันวิชาหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกันกับอันสิ่งแวดล้อม <coughs> แล้วก็เอ่อ เมื่อคืนนี้หนูก็เอ่อเลือกเอ่อ เอ่อ การอิหยังเกาะการ เลิกบุหรี่หนูเขียนเอ่อเกี่ยวกันกับเอ่อเอ่อหยุดหยุดสูบบุหรี่เนาะจ้ะเนาะมันก็เป็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนำมันจะเอ่อบ่ดีอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ เอ่อ หนูก็เขียนเข้าไป เพื่อจะให้มันได้ทันทันส่งครูในในในคอม เขาจะเบิ่งเป็นเวลามันจะเป็นเวลา deadline น่ะพี่น้องต้องส่งก่อนก่อนก่อนเข้าเรียนจั่งซี้นะ แล้วหนูมานั่งเขียนปุ๊บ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 จั่งซี้บ่ได้เดะเพราะว่าแม่ต่ายต้องเอาลูกเข้านอนแต่ก่อนเอาลูกเข้านอนก็ต้องเฮ็ดกับคงกับข้าวเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้า ซักผ้า ทุกอย่างอะเนาะพี่น้องตามพี่น้องรู้เนาะจ้ะหนูขอบคุณอีหลีเด้อจ้ะที่พี่น้องให้ กำลังแรงใจแอมเมลวินกับลีน่าหนูขอบคุณอีหลีจากใจหนูละอยากนั่ง นั่งอั่นถ่ายคลิป เอ่อ
That's for Mayor Oreo.
อ๋อช่วงพักแอมอยู่โรงเรียน แม้แต่ต่อคิว นะพี่น้อง
And for Oreo.
อ๋อแม่
And
มามามา prata med ท่านผู้ชมก่อนโอเคลูกอ๋อ
mm, okay.
เอ่อเอ่อแม้แต่ต่อคิวอุ่นกับข้าวนะพี่น้องก็ยังได้ต่อคิวเลยเพราะเพราะว่าคนก็หลายเนาะบางมื้อนักเรียนก็มาหลายอั่นห้องอื่นห้องอื่นอีหยังซี้แล้วก็พักจั่งซี้ก็เป็นเวลาเดียวกันจั่งซี้นะเวลาครึ่งชั่วโมงก็หมดทันทีน่ะพี่น้องก็ได้พากันเข้าห้องน้ำอิหยังจั่งซี้หลังจากนั้นก็ครูภาคบ่ายก็มาแล้วจั่งซี้นะนอกจากมันจะเป็นช่วงวันที่มื้อใดเอ่อหนูอาจจะเอ่อถ่ายได้ตอนพักอิหยังจั่งซี้แต่มื้อนี้มื้อนี้บ่มีเวลาอีหลีเลยจ้ะบ่มีเวลาอีหลีหนูขอบคุณอีหลีเด้อจ้ะขอบคุณอีหลีจากใจหนูก็คิดฮอดคิดฮอดเนาะจากอั่นอั่นคนเคยอั่นลงคลิปอั่นตลอดแล้วหนูคิดฮอดว่าแบบโอ๊ยมื้อนี้หนูยังบ่ทันได้ลงคลิปเลย
Mamma, jag sa plocka min blå blommor.
Aha, okej. Har du plockat någon blommor till mamma då, ลูก
Mm.
อืม Vad har Lina gjort i skolan? เดี๋ยวสิสัมภาษณ์ลูกบัดนี้
Ni måste hitta mamma. I cannot find you.
อ๋อ อ๋อ Nina vad, vad har Nina gjort i skolan? Nina tittar på mamma เหรอ อ๋อ Nina baraดู mamma. Vad har du gjort mer? ทำอะไรอีกลูก
Godnatt.
อ๋อ Vad har du gjort i skolan? Vad gör man i skolan då?
Äta mat.
Äta mat. Lina bara กินข้าวที่โรงเรียนนั่นสัมภาษณ์ลูกแล้วเด้ลูกสามขวบ <laughs> โอเคเอ่มจะสัมภาษณ์อันแม่นวินน้ำเนาะจ้ะเนาะเอาเป็นสัมภาษณ์แม่นวินน้ำแม่นวินเอ่ม
You?
Vad har du gjort idag i skolan?
Uh,
แม่นวินทำอะไรที่โรงเรียน
play Tiago.
อ๋อแม่นวินเขาไปเล่นกับเพื่อนอืม Vad gjorde du mer? Har du cyklat? Eller vad har du gjort?
You.
Vad, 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 vad har du gjort idag i skolan?
Lika.
Har du leka? Ja, vad bra. Har du lekat med kompisar? Har du sprungit i skolan? บักหลาวิ่งบ่หรือบักหลาเฮ็ดหยังแหน่หิวน้ำหิวน้ำพี่น้อง หนูจะเอาขวดน้ำไปนำแม่นบ่ล่ะจ้าแล้วพอหนูเอากลับมาหนูก็ให้น้ำจากอยู่โรงเรียนแม่นบ่น้ำก็ก็ก็น้ำก็ฟรีอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าน้ำอยู่สวีเดนกินจากก๊อกได้จังซี้บ่ว่าจะก๊อกเอ่อโทษเด้อจ้ะบ่ว่าจะก๊อกในห้องน้ำหรือว่าก๊อกเอ่อ
Hi, for me Oreo.
ห้องครัวอิหยังซี้ก็กินได้เด้อจ้ะเป็นน้ำสวีเดนกินได้เอ่อแล้วบัดทีนี้พอหนูไปถึงครึ่งทางแม่วินบอกว่าหิวน้ำน้ำก็เหลือส่ำนี้รอบหน้าหนูต้องเอาไปสองเอ่อสองกระป๋องยามกลับจะมารับลูกก็จั่งให้จากที่โรงเรียนเพราะว่าเด็กน้อยก็เขาก็จะหิวน้ำเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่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 ะเอาคนละอันลูกแมนวิน
Mm. Mm.
vad har du gjort mer i skolan?
Uh, uh,
Vad har du ätit för mat? Shh, shh, vänta, vänta. Vad har du ätit för mat i skolan?
uh, Play Diago.
อ๋อโดยบเรียกกันแม่พี่อโกเหรอ อ๋อแม่นวินไม่ว่าเล่นแต่น้ำหมู่เพิ่น
Krama Tiago.
อ๋อเพิ่นบอกว่าเพิ่นกอดเพื่อนเพิ่น เพิ่นกอดเพื่อนเพิ่นอ่ะแม่นวิน Nu slut det blir inga mer.
Mamma.
เด็กน้อยหิวข้าวแล้วจ้าลูก ไหน ขอโทษยัง sorry ยัง
Sorry.
อืม เพิ่นเอี่ยมเพิ่นรอบปะอืม เดี๋ยวแม่ตายจะทำกับข้าวให้ลูกแล้วจ้ะพี่น้องหนูจะเอาคลิปนี้ลงให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะเพราะว่าหนูมาบอกท่านผู้ชมว่าหนูเพิ่งเข้ามาบ้านนะจ๊ะเด้อ โอเคค่ะบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆก็ไป say hej då ท่านผู้ชมทุกท่าน
Hej då, ท่านผู้ชม
แมนวิน ได้แมนวิน
No.
ได้คอมแล้วให้ดูท่านผู้ชม
Hej då då.
ให้ดู
Hej då ท่านผู้ชม
ให้ดูท่านผู้ชมมาสั่นแมนวินบอก